ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ ห้าสิบหกทับสองห้าห้าเจ็ด เรื่อง ยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานในบางพื้นที่เพิ่มเติม เนื่องจากสถานการณ์ในบางพื้นที่ได้คลี่คลายลง และไม่ปรากฏแนวโน้มของการเกิดเหตุการณ์ความรุนแรง ดังนั้น เพื่อเป็นมาตรการผ่อนคลายและบรรเทาผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชน จึงให้ยกเลิกการประกาศห้ามออกนอกเคหสถานในพื้นที่ อำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา และอำเภอเกาะพะงันจังหวัดสุราษฎร์ธานี สำหรับในพื้นที่อื่นๆให้ยังคงปฏิบัติตามประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ สามทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง ห้ามออกนอกเคหสถาน ประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ สี่สิบสองทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง แก้ไขห้วงเวลาห้ามออกนอกเคหสถาน และประกาศคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ ห้าสิบสองทับสองห้าห้าเจ็ด ลงวันที่ สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เรื่อง ยกเลิกการห้ามออกนอกเคหสถานในบางพื้นที่ ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป จนกว่าจะมีประกาศเปลี่ยนแปลง ประกาศณวันที่ แปด มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ